สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ ประจำเย็นวันอาทิตย์นะคะพี่ๆขา สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ หนึ่งชุดนะคะพี่ๆขา หนึ่งชุด สามสิบ รายการ เปิดรายการละ สองร้อย บาททุกองค์ สององค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขา ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์ แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆขาก่อนรับชมคลิป ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขาจะเป็นพระกุวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็มีเป็นปิดแผ่นทองนะคะ พิมพ์สมเด็จห้าชั้นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะมีเหรียญเป็นของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะ พี่ๆขา สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สองจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ หลังยันนะปี ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ สามจะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะคะ พี่ๆขา วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มาคู่กันจะพี่จ๋าปิดคู่ สามร้อย บาทได้เลยนะคะ รายการที่สี่เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริพัตโตค่ะ เลี่ยมขอบโบราณแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองห้าหนึ่งสี่ นะคะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ กะไหล่ทอง เหรียญหน้ายักษ์หลวงพ่อรวยค่ะ กฐินห้าสี่วัดตะโกจังหวัดอยุธยานะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะ รุ่นกายทิพย์นะคะ มีต่อโค้ดตรงอกด้วยค่ะ ด้านหลังวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ สองห้าสองหนึ่ง ค่ะ เป็นหลวงพ่อพระชัยนะคะ ด้านหลัง รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จวังหน้าค่ะ โรยเม็ดพระธาตุแล้วก็ปิดทองนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดค่ะ รายการที่แปดค่ะ จะเป็นพระลีลาค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะพี่ๆขา รายการที่เก้าจะเป็นพระศิวลีค่ะ มีเกศานะคะ ของหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลังยันนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ สิบเอ็ดจะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานค่ะ มาครบมาพร้อมกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ เลี่ยมขอบพลาสติกค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงค่ะ รุ่นนพเก้านะคะ ต่อโค้ด มีเสือสองตัวนะคะ หลังยันตะก้อค่ะ ล้อมยันล้อมอักขระอีกทีนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบสามเป็นขุนแผนใบพุทราค่ะ เนื้อดินนะคะ มีมวลสารค่ะ สิบสี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ วัดเครือวันชลบุรีนะคะ สิบห้าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ หลังโรยแร่ค่ะ สิบหกค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะ เป็นหล่อสามเหลี่ยมนะคะ หลังยันมีตะแกรงค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบเจ็ดค่ะ จะเป็นเสือ หลวงพ่อเปิ่นค่ะ อักขระเต็มตัวนะคะ ด้านหลังมีรูปเหมือนท่านนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ อุดกิ่งด้วยนะคะ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ องค์นี้เขียน ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สิบเก้าจะเป็นพระกิ่งค่ะ กิ่งมหา กิ่งมหาอาคมนะคะ ยี่สิบเป็นพระลีลาเม็ดขนุนเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศปีศูนย์สามค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่พี่ขา ยี่สิบสองเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลี่ยมจับขอบโบราณนะคะ ยี่สิบสามเป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะ ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ แตกลายงาเก่าๆแบบนี้นะคะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตปีหนึ่งสองนะคะ ยี่สิบหกจะเป็นหลวงหลวงพ่อมุม เอ่อ หลวงปู่หมุนนะคะพี่พี่ขา พระเนื้อผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ดวงเศรษฐีรวยทันใจนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ลงรักนะคะ ปิดทองด้วย ยี่สิบแปดเป็นขุนแผนค่ะ เนื้อดินเก่า ของหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังจะเป็นฝัง เอ่อ เหรียญรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็มีตอกโค้ดศาลานะคะ แล้วก็ตอกโค้ด ยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกค่ะ สามสิบเป็นหนุมานค่ะ กะไหล่ทองเชิดธงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน สนใจรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ